ทักทายยามเช้ากับพ่อใหญ่จัดเปอร์ค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อค่ะ เปิดคลิปมาเลยพ่อใหญ่จัดเปอร์ลาวก็กินให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ มันเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เช้ามานี่ก็ต้องหาข้าวหาน้ำให้ลูกก่อน ก่อนสิเฮ็ดอันอื่นๆ เด้อค่ะพี่น้อง
ไม่
พ่อใหญ่ลาวก็ยังรักษาการถ่ายคลิปของลาวไว้เด้อค่ะ บ่ให้แมวมาบังกล้องลาว ก็ถือว่าลาวรับผิดชอบหน้าที่ของลาวดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกเช้านี้ลาวฮู้แล้วว่าแม่นุ้ยสิต้องถ่ายคลิปเพิ่นกินข้าว หยำจักมีแข้วบ่มีแข้วเด้อค่ะ แต่จริงๆ ก็แข้วเต็มปากล่ะค่ะ ลักษณะการหยำนี่มันมีตัวอย่างให้เห็นอยู่เด้อค่ะ อ้าว มาแล้ว จักรยานของพี่เปอร์มาแล้วครับ ไปซื้อมาแล้วครับ มาต่อเองนะครับ โอเค แม่นุ้ยจะแกะรถจักรยานให้พี่เปอร์แล้ว ดีใจก่อน ได้จักรยานมาต่อแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้วครับ อุ้ย นี่ล้อมัน เอาลงมาลงมา ถอยถอยถอย แม่จะวาง อุ้ย ต่อได้ไหมเนี่ย ต้องไปให้ตาทองต่อให้ไหม ให้ตาทองต่อให้ไหม ไป ให้ตาต่อให้ดีกว่าปะ
ไม่
เอาไปให้ตาต่อให้ แม่นุ้ยต่อไม่เป็น ไปลูก ไปแป๊บเดียวไป
ไม่ เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่ ไปให้ตาทองต่อให้ดีกว่า
ไม่
เอาออกมา โอ้ย คันขี่นี้ด้วย โอ้ย โอ้โห เท่มากเลย โอ้ เท่มากเลย ดีใจไหมลูก รู้ต่อไงวะ ต้องให้ตาต่อให้ ต่อ ตามีไขควง เดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์แม่มา แม่จะโทรตามตา เอาโทรศัพท์มา เรียบร้อย ได้แล้วค่ะพี่น้อง สีส้มรถวิบาก ถืกใจบักคักเลยค่ะ แต่ว่าท่านมีแฮงปั่นเด้อค่ะ เอาไหนปั่นให้แม่ดูหน่อย <laughs> เฮ็ดแฮนด์รถให้มันตรงๆ ติล่ะลูก เปอร์ ทำแฮนด์รถให้มันตรงๆ ไปเลย ปั่นได้ไหม อ้าว อ้าว โอ้ยเนาะ อะไรนะ อ่ะ บื้นๆ มาเลย โอ้ย พี่น้อง แฮงมันไหม โอ้โห เฮ็ดแฮนด์รถให้มันตรงๆ อ้าว โอ้ย มันปั่นไปบ่ได้ มันก็ลาก เอ้า เอ้า <laughs> มันปั่นไปบ่ได้ มันก็ลาก เอ้า พี่น้อง <laughs> เอาเลย มันก็สิซ่อมรถมันเลยพี่น้อง มันเป็นช่างเนาะ บักอันนี้เนาะ เด็กน้อยมันสิดีใจสุดตอนมันได้ของเล่นเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตมึงว่ามันยิ้มมีความสุขดีไหม ขี่สิลูก ขี่สิครับ คันบ่น้อยบ่ใหญ่เด้อค่ะ พ่อใหญ่จัสเปอร์ลาวขี่ได้ แต่ว่ามันยังใหม่อยู่ ลาวเลยบ่ทันหาญปานใด มึงลาวเฮ็ด มาพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักผีพ่วนตามออเดอร์ มากับน้องๆ เด้อค่ะ แล้วก็พ่อใหญ่จัสเปอร์ก็มาให้อาหารยุงคือกันค่ะ พุ้น สูงๆ พุ้น เอา ซูมมึง เอายากอยู่เด้อ บ่แม่นว่าเอาง่าย เอาง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย น่ะ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว อู้ หน่วยบักใหญ่ อ๋อ นี่ไง โอ้โห ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ทีมงานเอาบักผีพ่วนพี่น้อง ลงมาอีกแล้ว มีแต่แม่ลูกอ่อนเด้อค่ะนี่ <laughs> มีแต่แม่ลูกอ่อน พ่อลูกอ่อน ลูกน้อย ไผวิ่งไปเอาติเว้ย โอ้ย น้องมันไปเอาอยู่ค่ะพี่น้อง ได้แม่สาวบักใหญ่เลย
เขามาไปก่อน
เออ บักผีพ่วนนี่เขาก็หยาดกันเด้อพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว
ข้อยก็สิกลับเมือไปหาเด็กน้อยคือกัน
เออ ตัดแซ่บบ่ อ๋อ เห็ดปวกตาด เอาย่างลูกพี่ย่าง ลูกพี่ย่าง อู้ เอาอิหยังเกาะ <laughs> เอาเด็กน้อยมานำ เอาโถวี่ เอาหยากเว้ยมานี่ เสียมโลด <laughs> โอ้ย ดึงผมจูเสย ลูกก็ได้ เห็ดปวก นี่เขาเรียกว่าเห็ดปวก งัดใกล้เว้ยนี่
จักเนาะ บ่เคยกิน
งัด
เดี๋ยวงัดถือ
กินอะไรลูก เอาไว้ขายตัว ตัวอย่าสิเพิ่งกินหลาย เออ เอา เดี๋ยว เอาเลย
บ่ทันกิน
โอ้ ดินทางผิวแกนแต่ว่า ครับ ครับ โอ้ นี่แม่เอาเห็ดปวกก่อน โอ้โห เห็ดปวกตาด โอ้ย ขาแม่ กินบ่ กินเห็ดปวกบ่ หมกปอบ่ตัด เอ้า ผลงานมื้อนี้เขาสิเอาไปขาย กินแหน่แม่นบ่ เออ กินได้อยู่
ตัดผมจังซั่น
นี่ โอ้ งามๆ เลยค่ะ ไผอยากได้ก็ออเดอร์มาเด้อ
เขียวเป็นพวงหน้าละยุง
เออ กำลังเขียวๆ เด้อค่ะ
บักจัด
นี่ถ้าส่งรุ่นนี้แล้วนี่ ถ้าส่งนี่
แม่น
รุ่นสีเหลือง รุ่นนี้ส่งบ่ได้ รุ่นนี้ขายในบ้านได้อย่างเดียวค่ะพี่น้อง
300 ได้ 2,500
นี่ค่ะ เขาท่าจ้ะ
ค่ะ ให้น้องกิน